ประเทศไทยมีมีมีหน่วยนี้เอาไว้ล่าการหารไอ้พวกที่ บุกรุกลุกล้ำที่พวกผมยังไม่ตายนะครับพวกผมยังอยู่นะชคห้าสำคัญประดุใจพวกผมพูดกันแล้วนะครับรออย่างเดียวรอรัฐบาลกองทัพบกเนี่ยนะ เรียกผมเข้ามาสิยังไม่ต้องเรียกกองกำลังเสริมหรอกเรียกผมเข้ามาเนี่ยอายุหกสิบเนี่ยผมยังรบกันได้อยู่เอาชุดนี้เนี่ยเข้าไปเลยครับได้คืนหมดครับผมต้องการเอาคืนเขาวิหารคืนมากลับมาแผ่นดินของเราพระเจ้าตากของผมกู้เอาไว้ทำไมทำไมเราต้องเสียแผ่นดินเราไปอีกอ่ะทำไมผมอยากถามหน่อยทนอยู่ได้ยังไงอ่ะด้านด้านด้านอดทนสิดื้อด้านอย่างผมนี่เอาคืนเอาคืนนะผมก็ฝากตรงนี้นะผมมาน่ะวันแรกที่ผมมาผมไม่มีอะไรเลยคุณรู้ไหมผมนอนศาลาวัดกินข้าววัดก่อนที่ผมจะทำอย่างนั้นเลยแผ่นดินใดสักนิดหนึ่งกูเหล่าทหารผ่านค่ายป่าทวงใจห้าหนึ่งสามกูจะไม่เสียแม้สักนิดหนึ่งเลยแต่ทหารพรานอย่างพวกกูถอยไม่เป็นนะ มึงไม่นะมึงเชื่อผมมีแค่นี้วันนี้ผมก็งงนะวันนี้บอจบอามาผมมาผมไม่หนีผมมามากินกฎหมายไทยมารับผิดใช่การกระทำของผมไม่น่ามองดูแรงและการที่เสียพระวิหารเป็นไงอ่ะปล่อยเขาเป็นไงอ่ะเขาวิหารเราไปแล้วแล้วจะมาเสียตรงนี้อีกเหรอผมไม่ยอมผมไม่ยอมใครก็แล้วแต่พวกผมไม่ยอมเรียกผมกลับคืนมากันเถอะเรียกกลับมาทำงบให้พวกผมขึ้นมาผมหกสิบผมยังรบได้อยู่หลายคนเมื่อวันสถาปนาที่ผ่านมาพวกผมรวมใจกันแล้วกองทัพเรียกกลับเมื่อไหร่เราไปกันเหมือนเดิมเพื่อนนักรบเราไปประกาศกูอยู่ที่ไหนกูต้องชนะต้องชนะใกล้ใจกูนักรบมึงแม่ย่าโมนะกูไม่ยอมนะวันนี้ผมมานะมารับสารภาพเดี๋ยวลูกผู้ชายผมผิดจริงทำร่างกายแต่ผมไม่ผิดเรื่องการปกป้องแผ่นดินของผมผมไม่ผิด